อ่าสวัสดีค่ะ เปิดคลิปมาก็ร้องเลย ป้าเรากำลังจะไปสมุทรปราการนะคะ ไปกันสี่คนแม่ลูกค่ะ ป๊าป๊าทำงานค่ะ ไม่ได้นั่งคาร์ซีทนานเป็นแบบนี้ป่ะเดี๋ยวเราเดินทางกันได้แล้ว ตอนนี้อยู่ปั๊มน้ำมันแล้วค่ะ แวะเติมน้ำมันแม่แฝดพยายามจะเขาเรียกว่าอัดคลิปอัปเดตเขาเรียกว่าอะไรอะชีวิตเนาะติดตามเรียลลิตี้ปะอยากเป็นแบบยูทูบเบอร์อะไรประมาณนี้อ่า
ถ้าสมมติว่าวังหยกเป็นโรงเตี๊ยมเป็นความคิดที่ล้ำเลิศของเจ้าไม่ใช่เหรอโป
แฝดพี่ในเงียบแล้วค่ะ ร้องอยู่คนเดียวค่ะ มากกี้ก็จะชิวๆนิดนึง ส่วนพี่มิกก็นะคะ
ดีเพราะเจ้าจะมีเวลาคิดอีกเหลือเฟือระหว่างที่เจ้าสองคนวิ่งขึ้นลงบันไดวังหยกร้อยเที่ยวเป็นการลงโทษ
ติด เกม
ที่ครับลมมันไม่ถึงครับ
ไม่ถึงใช่ไหม
ครับ ชัดเลยว่า
เดี๋ยวเราต้องไปเติมลมยางกันค่ะทุกคน แล้วดูฉันใส่ชุดมาเติมลม ฉันจะลงไปตรงพี่มิกเติมได้ไหมเนี่ยลมยาง ได้ไม่เป็น ฮะ ได้ไม่เป็น แล้วดูแม่ใส่ชุดมาดิ โอ๊ย แล้ว เอาได้ สี่สิบแล้วกัน กดอ่านแล้วเหรอไปไปเติมลมแล้วดูชุดแม่ใส่ เท่าไหร่เมื่อกี้เท่าไหร่ กล้องเราแบตจะหมดแล้วนะคะ ไปค่ะ การเดินทางแบบว่าวันนี้อากาศสดชื่นมาก อยากไปเที่ยวอีกแล้ว หลับไปแล้วหนึ่ง เออมา ถึงแล้วจ้า นัดรับสินค้ากับแม่แฝดได้ที่ บี เอส เคหานะจ๊ะ เปิดไฟเลี้ยวกันตึ๊ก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 ถึงแล้วถึงแล้วอะไรน้อง โอ้โหหุ่นหุ่นยนต์ตัวใหญ่มากเลยไปดูไหม ไปดูไหม หุ่นยนต์ตัวใหญ่มากเลย เออใหญ่มากมาก เดี๋ยวมาดูคุณยายเลยสิ เออหุ่นยนต์ตัวใหญ่มากๆเลย อืมมากมากถึงแล้วค่ะ เอ้ยที่นี่ที่ไหนนะน้องแฝดรู้จักไหมคะ ที่นี่ที่ไหนนะคะ บ้านยายลีไง จำได้ไหมจำยายลีได้ไหม จำได้ไหมโอ้โหโอ้โหถึงแล้ว โอ้โห ถึงแล้ว แล้วก็จะ ถึงแล้ว ถามนี่เหนื่อยไหม ไม่ได้ถามแม่เลยเหนื่อยไหมโอ้โหเหนื่อยมากเลยขับรถเนี่ย เราขับมากี่ชั่วโมงคะพี่มิก
สามชั่วโมงครับ
ถึงเหรอ
ถึง
ไม่ใช่ดิสี่ชั่วโมง เดี๋ยวเรามาดูน้ำมันกันนะคะว่าหกร้อยบาทที่เราเติมมาเนี่ย นี่หกร้อยบาทแม่แฝดเติมมามันได้ครึ่งถังตอนนี้ลดเหลือก็ครึ่งของครึ่งถังนะคะได้อยู่นะหกร้อยบาทไปแล้วเดี๋ยวขอตัวไปพักก่อนนะจ๊ะเจอกัน อี พี หน้าบ๊ายบายบ๊ายบายชิ บ๊ายบาย